รีวิวหนังสือ บทเรียนคุณค่าความสุข และการลงทุนของ VI หมายเลข 1 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร บทที่ 3 ทุกอย่างเริ่มต้นจาก Mindset ในบทนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Mindset ค่ะ พูดถึงว่า Mindset ชีวิตของคนประกอบด้วย 2 สิ่งก็คือ Mindset คือสมองส่วนที่มีหน้าที่รู้คิดและนึก และ Skill Set คือความสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายค่ะ แต่ความสำคัญของ 2 สิ่งนี้ไม่เท่ากันนะคะ Mindset สำคัญกว่าค่ะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ Mindset ควรมี 70% และ Skill Set อีก 30% ดังนั้นนะคะ การที่เราจะลงทุนหรือเรามีความรู้เรื่องการเงินอะไรก็ตาม ชีวิตของเราจะต้องมี Mindset ที่ถูกต้องก่อน ชีวิตของเราถึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ Mindset 70% บวก Skill Set 30% เท่ากับ Success ค่ะ เมื่อคุณเข้าสู่วัยทำงาน หลายคนมักจะประสบกับปัญหานี้ค่ะ ทำมากขึ้น เหนื่อยกว่าเดิม ตื่นเช้า นอนดึก แต่รายได้ประมาณเดิม โบนัสก็เท่าเดิม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คุณอาจจะแก้ปัญหาผิดจุดก็ได้ค่ะ เพราะถ้าคุณสนใจแต่ skill set พัฒนาความสามารถ จนลืมไปดูมูลค่าของตัวเองนั้นมีมากกว่าผลตอบแทนที่ได้รับค่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายก็จะเป็นอย่างไรก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะเกิดอาการเบื่อหน่าย ซึมเศร้า หมดไฟ หรือรู้สึกว่าไร้คุณค่าทั้งที่ตัวเองมีคุณค่า มหาศาลค่ะ ชีวิตคนก็เหมือนบ้าน ถ้าเปรียบชีวิตคนให้เหมือนบ้านหลังหนึ่ง Mindset เหมือนตัวบ้าน Skill Set เหมือนเฟอร์นิเจอร์ ดังนั้นถ้าเราอยากที่จะมีชีวิตที่ดี เราจะต้องมี Mindset คือตัวบ้านที่ดีก่อน แล้ว Skill Set คุณก็ต่อเติมค่ะ คุณอาจจะเก่งภาษา เก่งคำนวณ เก่งท่องจำ เก่งศิลปะ เก่งเทคโนโลยี คุณสนใจอะไรก็ไปพัฒนามา เปรียบเสมือนซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่มีฟังก์ชันหลากหลายมาไว้ในบ้านค่ะ แต่อาจจะลืมเรื่องสำคัญไป คุณไม่เคยทำความสะอาดบ้านเลย เฟอร์นิเจอร์สวยงามอย่างไร แต่ถ้าคุณไม่ทำความสะอาดบ้านเลย สุดท้ายเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงแค่ไหนเมื่อมีฝุ่นเกาะก็พังง่ายค่ะ ไร้ค่าเพราะอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสม ในทางกลับกันถ้าห้องสะอาดเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในบ้านก็น่ามองได้ น่าใช้ด้วยค่ะ ดังนั้น Mindset จึงสำคัญกว่ามาก การพัฒนา Mindset ที่ง่ายที่สุด การพัฒนา Mindset ที่ง่ายที่สุดก็คือการอ่านหนังสือ Mindset ของคนเก่งๆนะคะ ไปดูในเรื่องของ นิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ มีนิสัยในเรื่องของการรักการอ่านค่ะ จะเป็นใครก็ได้ไม่จำเป็น ต้องเป็น ด็อกเตอร์เองอะนะคะ เพื่อที่คุณจะเข้าใจวิธีคิดของเขา ลองคิดว่าถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน คุณจะทำยังไง แก้ด้วยวิธีไหน ผ่านไปอย่างไร แล้วคนที่คุณอ่าน เขาทำต่างจากคุณไหม มีอะไรที่ต่างบ้าง นอกจาก จะได้วิธีคิดแล้ว จะได้เรียนรู้ชีวิตของคนอื่นด้วยนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนดัง จะทำให้มนุษย์มีแรงบันดาลใจด้วย การอ่านหนังสือดีมากๆนะคะ เป็นการพัฒนาตนเองที่ดีที่สุด พัฒนา mindset ของตัวเอง ได้ดีมากๆ เอประสบความสำเร็จจากการอ่านหนังสือมาแล้วนะคะ พอเราอ่านหนังสือเราได้ไอเดีย เราได้สิ่งที่เป็น ได้แนวความคิดดีๆอะค่ะ แล้วเอามาต่อยอดพัฒนาตัวเองทำให้ประสบความสำเร็จได้ ในเรื่องของการเงินเองก็อ่านหนังสือทั้งอ่านทั้งไปเรียนนะคะ ทำให้เราพัฒนาตนเองค่ะ พรแสวงคำตอบของคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณลองเสิร์ชหาข้อมูลใน Google ว่าวิธีไหนที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ คำตอบที่ปรากฏแทบทุกเว็บไซต์ก็คือคำว่าความพยายาม หมายถึงนิสัยไม่ย่อท้อ อึดและสู้กับปัญหา ฟังดูง่ายแต่จริงๆเป็นสิ่งที่ทำยากมากค่ะ คุณรู้ไหม จุดตัดจริงๆของคนประสบความสำเร็จกับไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ EQ พรสวรรค์หรือต้นทุนชีวิต แต่เป็นพรแสวงค่ะ หรือการขวนขวายพัฒนาตนเองและไม่หยุดยั้ง ทำความเข้าใจ mindset ที่มีอยู่ในตัวคุณ mindset ของคนแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรก Fixed Mindset แบบปิดตาย เชื่อว่าทักษะตนเองมีขีดจำกัดและพัฒนาเพื่อข้ามขีดจำกัดไม่ได้อีกแล้ว กลุ่มที่2 Growth Mindset แบบเปิดกว้าง เชื่อที่ว่าตนเองสามารถพัฒนาทักษะต่างๆได้เสมอ ก่อนจะปรับ Mindset คุณควรรู้และเข้าใจ Mindset ของตนเองก่อนว่าเป็นแบบใด สมมุติให้คุณประสบเหตุการณ์ที่ต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน คุณจะทำไหมคะ หรือไม่ทำ keyword ก็คือคุณคิดอะไรอยู่ ถ้าคุณพูดกับตัวเองว่าจะทำได้เหรอ ถ้าทำผิดมาอายนะ ฉันทำไม่ได้แน่เลย แสดงว่าคุณมีแนวโน้มเป็นคนมี Fixed Mindset ถ้าคุณพูดกับตัวเองว่าดูท้าทายจัง หรือฉันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ขอลองก่อน แสดงว่าคุณมีแนวโน้มเป็น Growth Mindset ค่ะ คุณอยู่กลุ่มไหนคะ ฉันยังไม่เก่งในวันนี้ แต่ถ้าหาเวลาฉันก็เรียนรู้ได้ นี่คือ growth mindset ค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุขด้วย คุณต้องมี growth mindset ความต่างของสองกลุ่มนี้ก็คือ แม้ว่าประสบปัญหาเดียวกัน แต่ก็คิดไม่เหมือนกันค่ะ คนที่มี Fixed Mindset ก็จะหลีกเลี่ยง คนที่มี Growth Mindset ก็จะขอลองทำค่ะ จะลองดู ลองเสี่ยงดูซิ หรือลองทำดูซิ แล้วคุณลองนึกถึงภาพตามมาว่า คนสองกลุ่มนี้เมื่อโตไปถึงวัยทำงาน พวกเขาจะอยู่ในจุดเดียวกันหรือไม่ บางคนเรียนเก่งมากแต่เป็น Fixed Mindset ขังตัวเองใน safe zone จนไม่กล้าทำเรื่องท้าทายค่ะ หมดไฟง่าย เพราะย่ำอยู่กับที่ ในขณะที่คนเรียนปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อน อาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเองผจญภัยในโลกกว้างจนก้าวหน้าอยู่เสมอ สถานการณ์แบบนี้มีให้เห็นอยู่บ่อยๆค่ะ ดังนั้นการศึกษาความสามารถหรือแม้กระทั่งใบปริญญาไม่สำคัญเท่ากับคนที่มี growth mindset เพราะไม่ใช่แค่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า แต่จะมีความสุขมากกว่าด้วยค่ะ 5 สเต็ปพัฒนาตนเองด้วย Growth Mindset คุณคงเคยได้ยินประโยคที่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จมีแนวความคิดแบบคนสำเร็จ แนวคิดคนสำเร็จเป็นอย่างไร วันนี้นะคะ มาดูกันว่า 5 สเต็ปที่พัฒนาตนเองแบบ Growth Mindset คนที่ประสบความสำเร็จ Growth Mindset เชื่อว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการพัฒนา มนุษย์พัฒนาได้ด้วยการให้คุณค่า อยากท้าทายพยายามและเรียนรู้ ในขณะคนทั่วไปจะมี Fixed Mindset เชื่อว่าคุณสมบัติของตัวเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และกลัวความผิดพลาดหรือล้มเหลว จนไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่เคยทำ จึงประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นค่ะ หากคุณไปอ่านประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะพบว่าทุกคนเกิดมาเป็นคนธรรมดา บางคนมีต้นทุนชีวิตน้อยกว่า โอกาสน้อยกว่า แต่เขามีความพยายามมากที่จะเรียนรู้ หาโอกาสลองทำสิ่งใหม่ๆ ล้มแล้วล้มอีกแต่ยังมุ่งมั่นลองทำ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จ คุณก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณสามารถพัฒนาตนเองให้มี Growth Mindset ได้ เพื่อประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยใช้หลักการ 5 สเต็ป สเต็ปที่ 1 ยอมรับคำพูดลบๆในหัวค่ะ เวลาที่คุณลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำ จะมีคำพูดในหัวของเราเตือนเราเช่น เธอแน่ใจใช่ไหม เธอจะทำได้จริงหรือ หรือทำผิดพลาดคนอื่นจะมองเธออย่างไร กลไกเตือนนี้มาจาก Fixed Mindset ขอแค่คุณรับรู้และยอมรับว่ามี Fixed Mindset ภายในตัว ซึ่งทุกคนก็มีได้เป็นเรื่องธรรมดา ยอมรับตัวเองได้นี่แหละคือพื้นฐานในการพัฒนาของมนุษย์ step ที่ 2 มนุษย์มี 2 ทางเลือก เมื่อคุณรับรู้ เรามีเสียงภายในที่ฉุดรั้งอยู่ ให้บอกกับตัวเองว่าเราเลือกได้ มนุษย์มี 2 ทางเลือกคือ เลิก หรือ เริ่ม ถ้าคุณมองว่าอุปสรรค ก็จะไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าคุณมองว่าเป็นโอกาสก็จะมุ่งมั่นพยายามปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือแนวทาง และทำต่อเนื่องจนสำเร็จตามที่ต้องการค่ะ step ที่ 3 คุยกับตัวเองด้วยคำพูดเชิงบวก เมื่อคุณเลือกเริ่มอย่างมุ่งมั่นพัฒนา ก็จงพูดกับตัวเองด้วยคำพูดเชิงบวกเช่น ถ้าเราเจอคำพูดลบในหัวแน่ใจเหรอ แล้วถ้าทำไม่ได้ล่ะ ให้เราพูดเชิงบวกค่ะ ฉันไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ฉันเชื่อว่าฉันเรียนรู้ได้ และฉันจะพยายาม ถ้าเสียงในหัวพูดลบในหัว แล้วถ้าผิดพลาดล่ะ ขายหน้าแน่ คำพูดเชิงบวก คนประสบความสำเร็จทุกคนก็ ไม่ใช่ว่าไม่เคยผิดพลาด แต่เขาล้มแล้วลุกเร็ว และเดินหน้าด้วยความพยายามต่างหาก คำพูดเชิงบวกนี้แหละจะผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้าด้วย growth mindset step ที่ 4 ผลลัพธ์ไม่เกิดขึ้นหากคุณไม่ลงมือทำ หัวใจสำคัญของ growth mindset ก็คือการลงมือทำค่ะ ในสิ่งที่ไม่เคยทำ เมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเลือกที่จะทำ เราก็ต้อง action now ทำทันทีค่ะ เมื่อคุณทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ช่วงแรกอาจจะยังทำได้ไม่ดี แต่เมื่อทำซ้ำๆมากพอ คุณจะเกิดทักษะ ความชำนาญ และทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ step ที่ 5 ไม่ลืมที่จะปรับกลยุทธ์อยู่เสมอ เมื่อเราทำ แล้วนะคะ เราก็ต้องปรับกลยุทธ์ว่าที่เราไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าเราทำแล้วมันยังไม่ได้อย่างที่หวังเพราะอะไร เราก็ต้องมาปรับกลยุทธ์นะคะ เมื่อทำมาสักพักทำได้ดี อย่าลืมตรวจสอบว่าสิ่งที่ทำไปช่วยให้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นหรือไม่ คุณต้องทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นหรือน้อยลง หรือต้องมีทักษะอะไรอีก เมื่อรับรู้แล้วคุณคงต้อง step ที่ 1 ใหม่ แต่มั่นใจได้ว่าคุณผ่านมันมาแบบผู้ชนะตนเองครั้งหนึ่งแล้ว จะกี่ครั้งในอนาคตข้างหน้า หากมี growth mindset คุณก็จะผ่านไปได้ ทักษะที่สำคัญที่นักลงทุน growth mindset ควรมี ทักษะสำคัญที่นักลงทุนจะขาดไม่ได้เลย นอกจากมีชุดความคิดแบบ growth mindset แล้ว คุณต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ด้วยค่ะ ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ของคุณไม่ได้ มันไม่ใช่แค่เงินหรอก แต่คุณจะควบคุมอะไรไม่ได้เลยทางชีวิต การลงทุนหรือเรื่องของเงินใช้ IQ ประมาณ 40% นอกนั้นคือ emotion อารมณ์นั่นเองค่ะ ในตลาดหุ้นนักลงทุนที่นิ่งไม่อ่อนไหวไปตามกระแสถือว่าก้าวเท้าเข้าสู่ประตูเศรษฐีไปข้างหนึ่ง มีชัยเกินครึ่งไปแล้วค่ะ ทำไมอารมณ์จึงมีผลต่อการลงทุนขนาดนั้น อารมณ์เป็นตัวกำหนดการกระทำ ถ้าวันนี้คุณอารมณ์ไม่ค่อยดี คุณก็จะทำสิ่งต่างๆได้ไม่ดี ในทางกลับกันอารมณ์ดีจะทำให้สิ่งเดียวกันได้ดีกว่าค่ะ สังเกตค่ะ เมื่อคุณมีอารมณ์ดี คุณจะทำงาน ทำอะไรก็ตาม ดีไปหมดเลยค่ะ ถ้าวันนั้นทั้งวันคุณอารมณ์ดีตั้งแต่เช้า คุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในทั้งวันค่ะ วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้กล่าวไว้นะคะ If you cannot control your emotions, you cannot control your money ก็คือว่าถ้าคุณไม่สามารถ control อารมณ์ของคุณได้ คุณก็ไม่สามารถ control เงินของคุณควบคุมเงินของคุณได้นั่นเองค่ะ ทำงานเครียดไปช้อปปิ้ง เมื่อใดก็ตามที่อารมณ์เป็นตัวกระทำ แล้วอารมณ์คุณสวิง การกระทำต่างๆที่ตามมาก็จะสวิงเช่นกันค่ะ คุณเคยเห็นคนช้อปปิ้งแบบไม่คิดชีวิต แล้วพอตกกลางคืนนั่งงงไหมว่าเราทำไปได้ยังไง ซื้อมาทำไมไม่น่าจะได้ใช้นะ พนักงานหน้าตาดีเลย ซื้อหรือ นักวิจัยหลายคนก็บอกว่าการช้อปปิ้งทำให้มีความสุข และสมองหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา อ่านประโยคนี้คุณคงคิดในใจนี่ไงช้อปปิ้งคือความสุข ดังนั้นช้อปปิ้งถ้าคิดแบบนี้บอกเลยนะคะ คุณกำลังเข้าสู่วังวนทำงานเครียดช้อปปิ้งค่ะ เอเคยเป็นมาก่อนนะคะ ทำงานเครียดช้อปปิ้งค่ะ การช้อปปิ้งเกินความจำเป็นมักเกิดจากความเครียดเพราะถูกบังคับมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานคุณประสบกับการถูกบังคับ ให้ทำนั่นทำนี่ แต่ช้อปปิ้งตรงกันข้ามคือโอกาสเดียวที่คุณสามารถควบคุมทุกอย่างได้ ยกเว้นอารมณ์ เลือกสีเลือกไซส์ สั่งซื้อกับร้านค้ากดเงิน จ่ายเงิน รับของ สุดท้ายช็อปก็ไม่คิดชีวิต แนะนำให้คุณกลับมาทบทวนดูว่าทุกวันนี้คุณมีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่ มีของเต็มบ้าน ทั้งที่ไม่ได้ใช้เลย เงินไม่มีก็ยังออกไปช้อปปิ้งอยู่ดี อยากหยุดแต่หยุดไม่ได้ เจอป้ายเซลล์ปุ๊บพุ่งตัวทันทีค่ะ ถ้ามีอาการครบทั้ง3ข้อนี้ คุณน่าจะเข้าข่ายทำงานเครียดช้อปปิ้งแล้วค่ะ กราฟหุ้นคือตัวสะท้อนอารมณ์ของนักลงทุน คุณรู้ใช่ไหมว่ากราฟหุ้นที่มีขึ้นลง มีทั้งสีเขียวและสีแดง สะท้อนมาจากอารมณ์ของนักลงทุนในกระดานนั้น ในช่วงที่อารมณ์สถานการณ์ไม่ดีกราฟก็จะเป็นขาลง สถานการณ์น่าตื่นเต้นมีกระแสดีเข้ามา กราฟก็จะพุ่งขึ้นจนน่าตกใจ บัฟเฟตต์มีประโยคทองที่น่าสนใจมากก็คือ จงโลภในเวลาที่คนอื่นกลัว แต่จงกลัวในเวลาคนอื่นโลภ หมายถึงจงควบคุมอารมณ์ของคุณให้สวนทางกับคนหมู่มาก เป็นสิ่งที่ทำยากและคนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำ สมมุติว่าหุ้นตัวนี้ถือไป 2-3 เดือนตกไป 20% กลัวมากๆ กลัวทุกอย่างจะพัง เกิดอาการ FOMO Fear of Missing out สุดท้าย ขายทั้งที่มันยังมีโอกาสทำกำไรมหาศาล มาไต่ตองหลังการขายไปก็ไม่ทันแล้ว นี่แหละผลร้ายมหาศาลจากการปล่อยให้อารมณ์นำทางการกระทำค่ะ คุณก็ฝึกอารมณ์ได้ อารมณ์เกี่ยวเนื่องทุกอย่าง ตั้งแต่ตื่นยันหลับ เป็นทักษะที่ฝึกได้ เริ่มจากสำรวจก่อนว่าคุณมีภาวะอารมณ์เป็นอย่างไร ดูจากรายจ่ายของคุณ ถ้าวันนี้รายจ่ายของคุณสวิง แปลว่าอารมณ์ของคุณมีโอกาสสวิงตาม เช่น เดือนก่อนไม่ค่อยซื้ออะไรเลย แต่เดือนนี้สั่งซื้อสินค้าออนไลน์แหลกลาน แสดงว่าชีวิตช่วงนี้ต้องมีเรื่องไม่สบายใจ เครียดหรือถูกกระตุ้นจากเหตุการณ์บางอย่าง อารมณ์ฝึกยากกว่าร่างกาย เพราะใช้เวลานาน สมมุติคุณอยากมีกล้ามแขนยกเวทวันละ 30 นาที ไม่เกิน 3 เดือนก็บรรลุเป้าหมายแล้ว แต่อารมณ์ต้องฝึกตั้งแต่ตื่นยันหลับ แต่ละวันใช้เวลา 16 ชั่วโมง ส่วนระยะเวลาขึ้นอยู่กับพื้นฐานที่มี พื้นฐานนิสัยแต่ละคน จัดการอารมณ์โดยซื่อตรงกับความรู้สึก วิธีการฝึกอารมณ์ที่ดีที่สุดคือเลิก อารมณ์ใดที่คุณวิเคราะห์แล้วว่ามีผลต่อการลงทุนต้องเลิกทำ แม้ว่าเลิกยากก็ค่อยๆลด การฝึกคือการสร้างแรงเสียดทาน เจออะไรมาปะทะให้ระงับ เจออะไรมาทำให้อ่อนไหวก็ปล่อยวางได้ ถ้าฝึกจนบรรลุแล้วคุณสามารถหยิบจับอารมณ์มาใส่ได้เลยค่ะ เจอเรื่องไม่ดีก็วางลง แล้วนำอารมณ์ดีมาใส่แทนตระหนักว่า รู้ว่าโกรธไปวันนี้ทั้งวันก็แย่ อารมณ์ดีๆดีกว่าไม่เสียเวลา บางคนนะคะก็อาจจะเถียงว่าแบบนี้ฝืนใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ คุณจะทำแบบนี้ได้แบบธรรมชาติ ไม่ใช่โกรธอยู่ แต่ฝืนยิ้ม แบบนี้ถือว่าคุณไม่ซื่อตรงต่อความรู้สึกค่ะ จำนะคะว่าทุกอย่างฝึกได้ แล้วควรฝึกด้วย เพราะอารมณ์มีผลกับการเงินในพอร์ตของคุณค่ะ ในชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ใช่แค่พอร์ตอย่างเดียว ในเรื่องของอารมณ์นะคะ ถ้าอารมณ์สังเกตค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์คุณดี การเงินของคุณก็จะดีตามไปด้วยค่ะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณมากมาย การเงินของคุณก็จะดีตามไปด้วย และนี่ในเรื่องของบทที่3นะคะ ในเรื่องของ mindset ค่ะ mindset สำคัญมากๆ เป็นพื้นฐานที่สำคัญของการที่เราจะประสบความสำเร็จค่ะ ช่องของโค้ช A นะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ Podcast Audiobook หนังสือ รีวิวหนังสือต่างๆ อัปเดตในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มาฝากกันไว้ในทุกๆวัน การพัฒนาตนเองที่ดีที่สุดนะคะ ในบทนี้ก็ได้พูดไปนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ก็คือเรื่องของการอ่านหนังสือค่ะ ใครที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ อยากที่จะให้หันมาอ่านหนังสือนะคะ ใครที่ไม่มีเวลาฟังรีวิวเอก่อน หลังจากนั้นพอมีเวลาเริ่มซื้อหนังสือค่ะ ซื้อหนังสือได้ตามร้านชั้นนำทั่วไป หรือถ้าใครไม่มีเวลาสั่งซื้อออนไลน์มีส่วนลดด้วยนะคะ เอมีร้านชั้นนำตั้งแต่ร้าน C1 Book Naiin Kinokuniya และมีหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ ก็ใครที่สนใจก็คลิกแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับ บทความดีๆ แง่คิดดีๆนะคะ ในช่องของโค้ช A เองนะคะ การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช A Easy Money